Let's go! Let's go!
Cheerleading. Your time is up. My time is now.
Let's go!
Good times at a party show, they get your song, I'm talking to you. Grab your partner, get on the floor, get into the crew and do what you do. I ain't gotta be a VIP. VIP is wherever I be. Don't hate on me, I won't hate on you. Just have a good time and do what you do.
สวัสดีทุกคนฮะ Firumu Kung กลับมาแล้วนะครับทุกคนครับสำหรับ week นี้นะฮะทุกคนฮะมิราเจนก็กลับมาอีกรอบนะฮะซึ่งมิราเจนนี่เป็นจอมเวทที่มี damage ค่อนข้างรุนแรงนะฮะแล้วก็หลายๆคนนะฮะจะใช้ตัวมิราเจนในการเคลียร์ด่านหรือ PVP ก็แล้วแต่นะฮะทุกคนฮะซึ่งสำหรับคลิปนี้นะฮะทุกคนฮะผมจะมาทำการอัพมิราเจนของผมนะฮะแล้วก็จะทำการเอาไป PVP นะฮะทุกคนฮะซึ่งมิราเจนผมมีอยู่แล้วนะครับทุกคนครับอ่ะไปทีนี้เราไปทำการอัพมิราเจนของผมกันเลยดีกว่านะฮะตอนนี้ผมก็ทำการซื้อแพ็กเกจลดราคาทั้งหมดมาแล้วนะครับก็ได้ทั้งหมด37เศษนะฮะทุกคนฮะ ไปทำการอัพเลยฮะเดิมมิราเจนผมเลเวล14นะครับทุกคนครับก็ทำการอัพไปเลยฮะ ได้เลเวล16นะครับทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำการกาชา Magic House กันเลยดีกว่าครับทุกคนครับแต่สำหรับ Magic House นะฮะทุกคนฮะผมจะทำการกอเร็วนิดนึงนะฮะเพื่อไม่ให้คลิปของผมยืดเยื้อนะครับทุกคนครับไปเลยฮะ อ่ะโอเคครับทุกคนฮะ ก็ได้มาทั้งหมด 23 เศษนะฮะทุกคนฮะไปเลยฮะใช้งานฮะ โบะได้ทั้งหมดเลเวล17นะฮะขาด5เศษจะ เดี๋ยวนะขาด5เศษเนาะ15เศษ อ๋อ17พอดีแหละ โอเคครับทุกคนฮะก็เดี๋ยวผมไปทำการใช้ทองซื้อแล้วกันเนอะเพื่อไม่ให้เปลืองเพชรของผมนะฮะทุกคนฮะ โอเคแล้วทีนี้นะครับทุกคนครับก็ มีนี่ฮะแพ็ค skill ยอดมาด้วยนะฮะทุกคนฮะ เดี๋ยวผมทำการซื้อเลยฮะแล้วเปิดให้ทุกคนดูนะครับคลิปนี้ผมจะไปไวหน่อยนะฮะเพราะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนครับไปเลยฮะ มี99 ชิ้นนะฮะทำการใช้เป็นชุดไปเลยฮะคนอย่างผมนะฮะ กดไป99ชิ้นโป๊ะ โอ้โห อยู่ไหนว่าไหนหนังสือ skill อ๋อนี่ฮะ ก็ทำการเลือกนะฮะหนังสือ skill ชั้นยอด1เล่มเลยนะครับทุกคนครับซึ่งผมว่าดีตรงนี้รู้ป่ะเราสามารถเลือกได้เองครับว่าเราต้องการ skill ชั้นยอดอันไหนนะฮะทุกคนฮะต้องการเล่มไหนก็สามารถกดได้เลยนะครับทุกคนครับเห็นไหมฮะเนี่ยฮะ High Speed ยอดนะฮะทุกคนฮะ นี่ก็ M damage ยอดนะฮะทุกคนฮะ โอเคถือว่าผมไม่เกลือนะครับสำหรับ99 กล่องนะฮะทุกคนฮะ เดี๋ยวต่อไปนะฮะทุกคนฮะผมจะไปทำการ PVP นะฮะโดยใช้กับดักนะฮะใส่ผู้เล่นที่มีชื่อว่า M3 นะฮะในเกมนะฮะซึ่งเราก็เล่นกันมานานแล้วแหละเนอะผมจะไปเซอร์ไพรส์เขาหน่อยนะฮะจะเอามิราเจนใส่เข้าไปนะฮะทุกคนฮะ ป่ะ นี่ฮะเดี๋ยวผมรอก่อนฮะ นี่ฮะ เขาน่าจะปราบปีศาจอยู่นะฮะตอนนี้นะทุกคนฮะ รอดาบหายฮะ เรียบร้อยฮะบังคับสู้เลยครับใช้กับดักประลอง1ชิ้นเข้าไปเลย เรียบร้อยฮะ เอาเมาลั่นเมาลั่นตื่นเต้นไปหน่อยฮะทุกคนฮะ เข้ามาเซอร์ไพรส์ M3 หน่อยฮะทุกคนฮะ เย็ดโดกับดักท้าประลองแน่นอนเรามาเซอร์ไพรส์เลยฮะทุกคนฮะ อ๋อแต่เขาไม่ได้ใส่อสูรมาเนอะเขาอาจจะแบบว่าวิ่งป่าปีศาจอยู่นะฮะทุกคนฮะ เดวานนี่เป็นพิทักษ์ที่ค่อนข้างอึดมากนะครับทุกคนครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นอยู่นะฮะ ซินดี้นี่ก็ยิงแรงนะฮะ
しっかりしなさい。動かないで。
ก็ตอนนี้นะฮะก็มีสำหรับปาร์ตี้ผมนะฮะทุกคนฮะก็จะมีเกเลเวล20นะฮะอุนเทียเลเวล10ครับแล้วก็นัตสึมังกรไฟสายฟ้าเลเวล20มิราเจนเลเวล17นะฮะทุกคนฮะ ก็ออกมาได้ประมาณนี้นะฮะถือว่าโอเคนะครับ มาเซอร์ไพรส์แบบสุดๆกำลังลากเด็ก
私に任せて。
แน่นอนฮะผมต้องการให้นายเซอร์ไพรส์อยู่แล้วฮะ M3 ครับ ปุ้ง ปุ้งโอเคซินดี้นอนแล้วฮะเหลือแค่เดวาสตัวเดียวนะฮะ เดี๋ยวผมจับเดวาสก่อนฮะเผื่อเขาทำอะไรแผลงๆนะฮะเดวาสค่อนข้างอึดมากเป็นพิทักษ์ที่อึดมากนะทุกคนย้ำเลยฮะ โอเคครับก็ตามนี้นะฮะทุกคนฮะแต่ก่อนจากกันนะฮะสิ่งที่พลาดไม่ได้สำหรับคลิปผมเลยคือไปตีเมียในเกมของผมนั่นเองนะฮะทุกคนฮะเดี๋ยวผมจะใส่มิราเจนเข้าไปกับครอปบ้าแล้วกันเนอะเพราะว่ามันมาเป็นแพ็คคู่นะฮะใน Magic House ครับป่ะเดี๋ยวไปตีเมียในเกมกับผมกันฮะ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคนครับ เห็นไหมมิราเจนตีแรงมากนะฮะทุกคนฮะขนาดแบบว่าผนึกไม่ค่อยจะมีนะเนี่ยมีอยู่2ตัวเองแต่ว่าโดน damage แบบว่ารุนแรงทั้งหมดนะฮะ
決着をつける時が来たようだな。
เวนดี้ซ้ำไปฮะ เดี๋ยวตีอุนเทียดีกว่า
お願い、世界を元に。
ปึ้ง2 turn ตายยกตี้นะฮะทุกคนฮะ ก็ตามนี้นะครับทุกคนครับก็ถ้าใครชอบนะฮะมิราเจนก็กลับมาให้กาชาอีกรอบนะฮะรีบไปกาชากันและอัพให้เป็นเลเวล20กันนะครับแล้วก็มีนะฮะแพ็คนะฮะหนังสือชั้นยอดของเรานะฮะทุกคนฮะอย่างที่ผมกดให้ดูก็คือผมได้มาทั้งหมด2เล่มนะครับทุกคนครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกันฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยแล้วกันนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Amazing Thailand!
Let's go.
Team Thailand.
TRN.
Champions of the world.